สรุปกิจกรรมเด่นสำนักประชาสัมพันธ์เขต สี่ เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ นางสาวพันนี สัสดีแพง ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต สี่ ให้การต้อนรับคณะเลขาธิการรัฐสภา ลงพื้นที่ศึกษาและวิเคราะห์ด้านการใช้พื้นที่สำหรับเป็นที่ตั้งสถานีเครื่องส่งวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา ซึ่งตั้งอยู่บนเขาสมอแครง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก และพื้นที่สวทพิษณุโลก นอกจากนี้นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัด ประกอบพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดินและการบันทึกเทปถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักประชาสัมพันธ์เขต สี่ ได้นำคณะสื่อมวลชนจาก เก้า จังหวัดในภาคเหนือตอนล่าง ลงพื้นที่สำรวจติดตามการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน บ้านน้ำใสใต้ ตำบลชัยจุมพล อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ดูระบบทำน้ำประปาหมู่บ้าน และตำบลน้ำอ่าง อำเภอตรอน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำกัดเซาะตลิ่ง และได้รับการแก้ไข ทีมผลิตรายการ เอ็น บี ที พิษณุโลก ลงพื้นที่เขื่อนภูมิพล ในโครงการพัฒนาสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัล ระดับภูมิภาค ได้บันทึกเทปถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้กับหน่วยงานในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง และการถ่ายทอดสดพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนเทคนิค โดยผู้อำนวยการส่วนเทคนิค พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ซ่อมบำรุงเครื่องส่งระบบดิจิทัล จังหวัดเพชรบูรณ์ และเครื่องส่งระบบดิจิทัล จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมกันนี้ได้ตรวจเช็คซ่อมบำรุงเครื่องส่งระบบ เอฟ เอ็ม ของสวทนครสวรรค์ ให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สามารถส่งกระจายสัญญาณเสียง ข้อมูลข่าวสารจากทางรัฐบาล ไปสู่พี่น้องประชาชนอย่างครอบคลุมพื้นที่มากที่สุด และร่วมให้การต้อนรับคณะเลขาธิการ สภาผู้แทนราษฎร สำรวจสถานที่ย้ายเครื่องส่งวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา ที่เขาสมอแครง และพื้นที่สวทพิษณุโลก สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกำแพงเพชร ที่ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ประชาสัมพันธ์จังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และร่วมพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมในพิธีเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน พร้อมให้ความรู้แก่ประชาชน ไม่หลงเชื่อ ไม่แชร์ข่าวปลอม ประชาสัมพันธ์จังหวัดตาก ร่วมเป็นเกียรติในงานวันประกวดผ้า สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน วันสตรีไทย เพื่อเทิดพระเกียรติ และแสดงออกถึงความจงรักภักดี และร่วมทำบุญตักบาตรตามโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้พุทธศาสนิกชนเข้าวัดปฏิบัติธรรม ทำบุญตักบาตร พัฒนาจิตใจ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกร่วมถวายเทียนพรรษาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาที่วัดโพธิญาณและการจัดประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดเพื่อขับเคลื่อนนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพิธีลงนามถวายพระพรเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดินและเข้าเยี่ยมให้กำลังใจสมาชิกเครือข่ายวิทยุชาละวันเมืองงามหลังมีอาการป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากพร้อมกันนี้ได้มอบผลไม้และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและพูดคุยให้กำลังใจด้วย สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุโขทัยลงพื้นที่ร้านอาหารสถานบันเทิงหลังได้รับการผ่อนปรนให้เปิดกิจการให้เป็นไปตามข้อปฏิบัติแบบ New Normal และการจัดกิจกรรมนำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่โครงการขุดลอกลำน้ำไหลคลองลานเพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับเครือข่ายการประชาสัมพันธ์เพื่อการสนับสนุนการดำเนินงานโครงการภาครัฐในการสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจให้แก่ประชาชนเกี่ยวกับเรื่องแรงงานต่างด้าวและการนำคณะสื่อมวลชนในจังหวัดอุตรดิตถ์ลงพื้นที่เพื่อทำการประชาสัมพันธ์โครงการประชาสัมพันธ์การกำกับติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานีโดยประชาสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานีนำเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยสื่อมวลชนลงพื้นที่ในอำเภอลานสักและอำเภอหนองฉางตามโครงการประชาสัมพันธ์การกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคและการจัดงานแถลงข่าวภูษาหัตถศิลป์ถิ่นอุทัยเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์และฟื้นฟูเพิ่มมูลค่าผ้าทอชนเผ่า สวทกำแพงเพชรโดยผู้อำนวยการสวทกำแพงเพชรเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในพิธีเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและการถ่ายทอดเสียงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและการจัดกิจกรรมบันทึกเสียงถวายพระพรเพื่อเทิดพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดี สวทนครสวรรค์ติดตามการดำเนินงานตามงบประมาณการก่อสร้างที่ลงไปพัฒนาเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนงบกลางในการกำกับของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะการปรับปรุงถนนสวยเพื่อต่อยอดพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวโดยไลฟ์สดผ่านเพจสวทนครสวรรค์ให้เห็นการนำงบประมาณลงไปพัฒนาในชุมชนเกิดประโยชน์กับท้องถิ่นอย่างแท้จริง สวทเพชรบูรณ์เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า มีมาตรการลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโรคสำหรับผู้ที่เดินทางมาติดต่อราชการได้จัดจุดล้างมือจัดจุดคัดกรองและการวัดอุณหภูมิร่างกายทุกครั้งก่อนเข้าสถานีสวมหน้ากากอนามัยและการจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อร่วมถวายพระพรชัยมงคล สวทพิษณุโลก ถ่ายทอดสดสัญญาณเสียง และ เฟซบุ๊กไลฟ์ผ่านเพจ สวทพิษณุโลก ในงานเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก วัดอรัญญิก และการลงพื้นที่ทำข่าวจังหวัดพิษณุโลก เปิดซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสมหามงคลพระราชพิธี พระบรมราชาภิเษก ซึ่งจัดขึ้นพร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสวทอุตรดิตถ์ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต สี่ พาคณะสื่อมวลชน เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง ลงพื้นที่เขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด ดำเนินการจัดกิจกรรมสื่อมวลชนลงพื้นที่ เพื่อทำการประชาสัมพันธ์ ตามโครงการกำกับและติดตามปฏิบัติราชการในภูมิภาค นอกจากนี้ นายโกเมศบุญช่วย ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ สวทอุตรดิตถ์ได้รับใบประกาศสื่อมวลชน ประเภทโซเชียลมีเดียดีเด่น ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สาม จังหวัดอุตรดิตถ์ สวทตาก โดยผู้อำนวยการสวทตาก นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัด สวทตาก ร่วมปลูกต้นไม้ เพื่อเป็นการร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคี ให้เกิดในองค์กร โปรดติดตามสรุปกิจกรรมเด่นครั้งต่อไป เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชม